วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ ห้าแปด ครับ ก็ผมช่อง Sithichok เก้า YouTube นะครับ Sithichok เก้า ผ่านมาเจอนี่ป้ายร้านน้องหญิงไรซ์เบอร์รี่นะครับ คืออะไรเอ่ย อ่า ตอนนี้ในบูธร้านเขา อ่า นี่นี่นี่ซูมมาให้ดูนิดนึง ก็เท่าที่ดูคล้ายๆข้าวเหนียวนะ แต่ใช่ไหม เดี๋ยวค่อยไปถามคนขายนะ อันนี้ให้ให้ดูนิดนึงแหเขาเขียนแล้วว่าข้าวสามสี ชาวโดยชาวนาไทยนะครับ ก็ที่สะดุดตาร้านนี้คือว่าแพ็กเกจนะครับ ที่แบบแน่นปึ๊กเป็นสี่เหลี่ยมๆอย่างนี้นะ แข็งปักเลยนะ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูกัน ให้ดูรอบๆร้านสักนิดนึง ก็เขียนมีป้ายอธิบายให้คนอ่าน เวลามาเดินเที่ยวมาซื้อของมาชม นี่อยู่ในงานช่วงตรุษจีนเนี่ยนะครับ ตำบลพระปฐมเจดีย์อำเภอเมืองจังหวัด Nakhon Pathom นะครับ ตอนนี้ก็ อ่า นี่นี่เดี๋ยวดูมุมไกลๆนิดนึง เอาละ ตอนนี้มาสัมภาษณ์เจ้าของร้านซะหน่อย สวัสดีครับ ชื่อคุณอะไรครับ
ค่ะ ชื่อวันจ้ะ
ชื่อวัน
ค่ะ
คุณวันนำอะไรมาขายที่ร้านในงานนี้
อ๋อ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ของเราจะมีทั้งหมดสี่ตัวหลัก เราจะทำออกมาทั้งหมดสี่ตัวหลัก
ครับ
คือตัวนี้จะเป็นไรซ์เบอร์รี่
อ่ามีอะไรบ้างครับพาชมได้เลย
ตัวนี้จะ อ่า ตัวนี้คือจะแตกต่างจากตัวอื่น คือว่าตัวนี้มันผ่านการไอ้นี่แล้วงอกแล้ว
ครับ
คือจะมีสารกาบ้า
อ๋อ ครับ
เกี่ยวกับความจำบำรุงเกี่ยวกับพวกสมองเนี่ยด้วยค่ะ
ครับ
อ่า แล้วจะนุ่ม เวลาหุงนี่พี่ไม่ต้องไปแช่
อ๋อ ครับ
ก็คือหุงได้เลย เหมือนข้าวหอมมะลิทั่วไปค่ะ
ครับ อืม
อ่า ถ้าเป็นตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นสามสีคือจะมีไรซ์เบอร์รี่ผสมอยู่ด้วย
ครับ
แล้วก็หอมนิล
อืม
แล้วก็ข้าวกล้อง
ครับ
จะมีทั้งหมดสามสีแต่รวมๆกันแล้วก็คือข้าวกล้องจะเยอะกว่า
ครับ
ตัวนี้จะเกี่ยวกับพวกเอ่อโรคเหน็บชา ป้องกันการเกิดมะเร็งลำไส้
ครับ
อ่า ระบบขับถ่ายดี
อือฮึ
หรือว่าจะทำเป็นข้าวต้มก็ได้ ทำเป็นข้าวต้มจะอร่อยเพราะตัวนี้จะมีเกี่ยวกับพวกว่าจมูกข้าวอยู่ด้วยค่ะ
ครับ
อ่า อ่าถัดลงมาก็ อ่า ถ้าจะเป็นไอข้าวมะลิแดงของเราขายหมดแล้ว เพราะว่าลูกค้าเหมายกลังไปหมดเลยเพราะว่าเฉพาะงาน
ครับ
อ่า ราคาพิเศษ เพราะว่ามันราคาพิเศษข้างนอกจะอยู่ที่ราคาแปดสิบบาทถึงเก้าสิบบาท
ครับ
แต่ในงานเนี้ยเราเอามาลดสุดๆคือแพ็คละโลละห้าสิบบาท คือแพ็คนี้เลยค่ะ มีอายุประมาณสามปี
อืม
เพราะว่าตัวนี้อ่าเป็นสุญญากาศอัดแข็งอยู่ได้นาน
ครับ
ไม่ต้องกลัวเป็นมอด
อ่า
ถ้ามาอีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็นข้าวปลอดสารตัวนี้คือจะเป็นหอมหอมนิลค่ะ
ครับ
หอมนิลตัวนี้แตกต่างไงกับไรซ์เบอร์รี่ใช่ไหมคะ เพราะตัวเนี้ยมันเป็นข้าวผสม ผสมเพราะตัวนี้จะแข็งกว่า
ครับ
ตัวนั้นจะนุ่ม แต่ตัวนี้จะไม่มีกาบ้า
อืม
อ่า ตัวนี้จะไม่ได้ผ่านการงอกนะคะ
ครับ
ค่ะ ก็ไปผสมกับข้าวทั่วไปได้
อืม
อ่า เปอร์เซ็นต์น้ำตาลจะต่ำ พวกนี้คนที่รักษาโรคเบาหวาน โรคมะเร็งลำไส้อยู่ อ่า เปอร์เซ็นต์น้ำตาลต่ำสามารถกินตัวนี้ได้เลย
ครับ
ของเราเป็นกลุ่มต้นกล้าอาชีพค่ะ ของจังหวัดพิจิตรค่ะ
อ๋อ ออกมาจากพิจิตรนะครับ
ค่ะ จากชาวนาไทยโดยตรงเลย
อ๋อ ครับ
ข้าวเราจะ
แล้ว
อ่า ของจังหวัดพิจิตรโดยตรง แต่โรงงานผลิตของเราเนี่ย
อืม
ศูนย์กระจายสินค้าจะอยู่ที่สุพรรณบุรี
ครับ แล้วมันต้องผ่านการตรวจสอบอะไรของ
อ่า ผ่านค่ะ พวกนี้จะผ่านขั้นตอนของไอ้นี่
รัฐบาลอะไรต่ออะไร
อ่า ของกลุ่ม
ของกลุ่มอ๋อครับ
ค่ะของกลุ่มเครือข่ายของเรา
ครับ
ใช่ค่ะ
แล้วถ้ามีคนไม่เคยรู้จัก อ้าว แล้วต่างจากกินข้าว ข้าวกล้องนะ
ค่ะ
ข้าวภาคกลาง ข้าวหอมมะลิ สีขาวๆ
อืม
ขัดไม่ขัดอะไร แตกต่างกันยังไง
แตกต่างคือว่าตัวนี้ของเราเนี่ยมันเพิ่งออกมาใหม่นะคะคือจะทำ
ครับ มีมานานหรือยังครับ
เอ่อ ตัวนี้ออกมา มันออกมานานแล้ว แต่ตัวนี้คือจะทำมาเป็นพิเศษ คือว่าแต่ก่อนจะเป็นแบบแข็งใช่ไหมคะ
ครับ
กินยากกินลำบาก คือจะไม่อร่อยแต่นี่เขาจะทำเป็นแบบใหม่
อืมอืม
คือว่าทำให้เราอะกินได้ง่ายขึ้น คือว่าข้าวมันจะนุ่มกว่าเดิม
อ๋อ
แต่ก่อนเนี่ยข้าวจะกินไม่ได้เลย
ครับ
จะแข็งแข็ง แต่นี่เขาทำแบบรุ่นใหม่
อ่า
คือว่า
นุ่มนวล
อ่า นุ่ม คือแต่อย่างตัวนี้จะกินยากใช่ไหม ข้าวกล้องเนี่ย
อ่า
อ่ะเขาก็มาผสม มีไรซ์เบอร์รี่ มีหอมนิล ก็ทำให้นุ่มขึ้น ไม่แข็ง
อืม
พอหุงออกมาก็สีสวย
อืม และกลิ่นและรสชาติเป็นไง
กินแล้วรสชาติจะหอมหอมเหมือนข้าวธรรมชาติเหมือนหอมมะลิ เพราะว่าพวกนี้เป็นข้าวหอมค่ะ
อ๋อ
ทำจากข้าวหอมมะลิค่ะ
ครับ
เป็นเกษตรอินทรีย์ทั้งหมด
ถ้าเทียบกับราคาข้าวที่คนไทยเคยซื้อกินกันทั่วๆไปทั้งประเทศที่ผ่านมาเนี่ยนะ
ค่ะ
ต่างแตกต่างกันเยอะไหม ยังไง
เอ่อ แตกต่าง
ใคร ถูกใครแพงกว่ากันอะไรยังไง
อ่าแตกต่างกันคือว่า อ่า อย่างของเราเนี่ย ถ้าที่จริงต้นทุนตัวนี้มันจะแพงกว่า
อืม
แต่เราออกมาใหม่ เราไม่สามารถที่จะแบบ เออ จะมาขายแพงๆ เราต้องให้ลูกค้าได้ไปลองชิมดูก่อน
ครับ
อ่า ลองขายดูก่อน ล-
อ่า
ลองตลาดดูก่อนเพราะว่าทำไมของเราถึงขายถูกกว่ายี่ห้ออื่น
ครับ
ทุกร้าน
ครับ
อ่า พี่ไปตรวจสอบดูได้ว่าที่อื่นเนี่ยร้อยขึ้น
อืม
ร้อยขึ้น แต่ตัวเนี้ยของเราเนี่ย คือเราไม่ต้องมาหุงให้ลูกค้าชิม ให้ลดราคาให้ลูกค้าไปกินที่บ้านได้เลย ห้าสิบบาท
อืม แล้วไรซ์เบอร์รี่นี่มันเป็นสายพันธุ์ทางไหนอย่างไร
เอ่อ พวกนี้เป็น เอนี่เลยค่ะ จากไอสายพันธุ์ของเขาคือว่าพวกนี้มันจะเกี่ยวกับพวกที่ว่าข้าวตั้งแต่การเริ่มปลูกทีแรกเลย
ครับ
ตั้งแต่การเริ่มปลูกมันเป็นเกษตรอินทรีย์ทั้งหมดคือว่าไม่ได้ผ่านการใส่อะไรทั้งนั้น
อือฮึ ครับ
พวกเนี้ย
ไม่มีสารเคมี
ไม่มีสารเคมีตั้งแต่การปลูกเลยพวกเนี้ย
อ่ะ
แล้วก็ไอ้ที่เขาต้องนำไปเพาะก่อน
เดี๋ยว
ก่อนที่จะมาบรรจุ
ครับ
ทำให้มัน ทำให้มัน มีความพิเศษกว่าตัวอื่น ตัวเนี้ย
อืม เดี๋ยวจะอ่านตรงนี้ให้ฟังนะ เป็นความรู้นะ เขาบอกว่าประโยชน์ของไรซ์เบอร์รี่นะครับ ข้อหนึ่ง สารแอนโทไซยานิน สีม่วงเข้ม สูงที่สุด มีคุณสมบัติต้านการเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันนะครับ ช่วยการหมุนเวียนของกระแสโลหิตต้านอนุมูลอิสระ ชะลอการเสื่อมของเซลล์ร่างกาย ช่วยป้องกันโรคหัวใจยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งนะครับ คุณสมบัติข้อที่สองนะครับ ก็คือมีสารต้านอนุมูลอิสระมากกว่าน้ำชาเขียว พร้อมดื่มเกือบหนึ่งร้อยเท่าโอ้มากขนาดนั้นเลยนะ
ใช่ค่ะ
ช่วยป้องกันการเกิดโรคมะเร็ง โรคหัวใจและหลอดเลือด โรคไต โรคข้อ และโรคเบาหวาน ข้อสาม มีดัชนีน้ำตาลปานกลางถึงต่ำ ทำให้การดูดซึมคาร์โบคาร์โบไฮเดรตช้า เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการควบคุมน้ำตาล เช่นผู้ป่วยโรคเบาหวานนะครับ ข้อสี่ ธาตุเหล็กสูง ช่วยสร้างพลังงานในร่างกาย เป็นส่วนประกอบสำคัญของฮีโมโกลบิน ในเม็ดเลือดแดงและเอนไซม์ ซึ่งเกี่ยวกับการใช้ออกซิเจนในร่างกายและสมอง ข้อห้า ธาตุสังกะสี ช่วยสังเคราะห์โปรตีน สร้างคอลลาเจน รักษาสิว ป้องกันผมร่วง ข้อหก โอเมก้าสาม มีบทบาทต่อการทำงานของสมองตับและระบบประสาท ลดคอเลสเตอรอล เจ็ด โพลีฟีนอล ทำลายฤทธิ์ของอนุมูลอิสระ ป้องกันการเกิดโรคมะเร็ง แปด แทนนิน แก้ท้องร่วง แก้บิด สมานแผล แผลเปื่อย แล้วก็เก้า แกมมาออริซานอล ลดคอเลสเตอรอล และไตรกลีเซอไรด์ในหลอดเลือดนะครับ
ผู้ผลิตเอง
นี่คือคุณสมบัติที่เขาเขียนไว้นะ ของประโยชน์ข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับ ก็อืม แล้วเป็นไงบ้าง เท่าที่ออกบูธแสดงสินค้ามากี่ปีแล้วนะครับ
เอ่อ <chuckles> เพิ่งจะสามปีนี้แล้วค่ะ
ผลตอบรับเป็นไง
ผลตอบรับก็
เป็นที่น่าพอใจไหม
พอใจ
ไปหลายจังหวัดเลย
ไปหลายจังหวัด
อันนี้อยู่ในงานอาหารและผลไม้และของดีจังหวัด Nakhon Pathom ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ ห้าแปด
ค่ะ ก็ถือว่า โอเค ผลตอบรับดี
แล้วไม่เจอตรงนี้จะไปเจอได้ที่ไหน ตามเบอร์โทรนี้ถามได้ใช่ไหม
อ๋อ ใช่ค่ะ
อ่ะบอกเบอร์โทรหน่อยครับ
แล้วที่ไปออกที่นู่นที่
เบอร์โทรนี้ใช้ตลอดนะ
ใช่ค่ะ
ศูนย์ เก้า แปด เก้า สอง เจ็ด หก หก สาม เก้า นะครับ
ใช่ค่ะโทรสั่งได้อันนี้จะมีราคาส่ง
อ่านี่เดี๋ยวซูมให้ดู
ส่งถึงบ้านเลย
ช่องผม YouTube Sithichok เก้า
ค่ะ
จะมีช่วงเนี้ยแหละ
ค่ะ
พอมาสัมภาษณ์ก็บริการให้ความช่วยเหลือ
ค่ะ
โฆษณาฟรีตอนนี้
ค่ะ
ศูนย์ เก้า แปด เก้า สอง เจ็ด หก หก สาม เก้า ครับ ก็นะ เป็นอีกช้อยหนึ่งของข้าวนะ
ค่ะ
ถ้าพูดว่า
โทรโทรสอบถามได้
ข้าวโดยคนไทยนะ ข้าวโดยคนไทย
โทรสอบถามได้ว่าเราไปออกบูธที่ไหนกันหรือว่าโทรสั่งได้
ไม่มีสารเคมี
เราจะส่งตามพวกไอ้นี่ไปรษณีย์ให้ได้หรือว่าส่งที่บ้านได้เลย
อ๋อ ส่งถึงบ้านเลย
ค่ะ ส่งถึงบ้านเลย
คือติดต่อ
โดยไม่คิดค่าบริการ
ไม่บวกค่า
ไม่ไม่ค่ะ
ค่าขนส่ง
ส่งฟรี
ทางไปรษณีย์
ใช่ค่ะ หรือว่าถ้าสั่ง
คุณโทรมา โทรมาโอนเงินมาแล้ว
ถ้าสั่งลัง
แล้วอย่างน้อยกี่ถุงถึงจะส่ง
อ่า กี่ถุงก็ส่งให้ให้ลูกค้าได้ไปกิน แต่ถ้า
ถุงหนึ่งก็ส่ง
ถุงหนึ่งก็ส่งให้
อ๋อ ก็คือติดต่อกับคุณวันได้เลย
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วก็โอนเงินเข้าบัญชีปุ๊บ แล้วเราก็ไปส่งของ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่า ครับ มีอะไรจะฝากถึงคนดูช่อง Sithichok เก้าของผม
อ๋ออันนี้เราเป็นน้องใหม่ ก็คือเป็นน้องใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวเพิ่งเปิดตัวก็อยากจะฝากด้วยว่า
ครับ
ตัวนี้เป็นข้าวเพื่อสุขภาพจริงๆ แล้วราคาก็คือตอนนี้นะคะ
ครับ
เศรษฐกิจอย่างเงี้ยเราเราเข้าใจเราก็เลยลดราคาพิเศษ หรือเราไม่คิดเรื่องกำไรเรื่องนี้เท่าไหร่
อ่า
ก็คือให้ผู้บริโภคได้ไปไปลองทานดูก่อน
ครับ ครับ
อ่า แล้วค่อยสนใจยังไงก็โทรหาเราได้ เราสามารถส่งให้คุณ
อืม
คือทางโรงงานของเราถ้าถ้าทางทีมงานของเรามีมีพนักงานเยอะ
ครับ
อ่า คือมีทุกจังหวัดอะค่ะ
อ๋อ ครับครับ แต่ชอบคำนี้นะ กลุ่มต้นกล้าอาชีพ อ่า อ่ะ อีกทีก่อนจะ
ค่ะ
จากกันตรงนี้
ค่ะ
มาเป็นกลุ่มพวกจะบอกว่าเกษตรกรก็ได้ใช่ไหมชาวนาไทย
ได้ค่ะชาวนาไทยจังหวัดพิจิตรค่ะ
จังหวัดอะไรนะ จังหวัดพิจิตรนะครับ
ค่ะ
สนใจติดต่อสอบถามสั่งซื้อได้เลยที่คุณอีกทีหนึ่ง
ค่ะ วันค่ะ
คุณวันขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม
ค่ะ
Sithichok Benjachaya สัมภาษณ์ครับ สวัสดีครับ นี่นะ